มาค่ะน้องๆ ทำเสร็จเร็วก็ลงเร็วนะคะ เนาะ เพราะพี่กลัวพี่ง่วง พี่กลัวพี่ไม่ไหว พอทำเสร็จก็นี่เลย โอ้เสียดายนะดูนะ ฮานอยมัดรวมไปเข้าของลาวกาชาดซะงั้น เราจะทำยังไงดีอะกับแนวทางไอ้เนี่ยเนาะลาวกาชาด จะมาทุกวันไหมไอ้เนี่ย เมื่อคืนมาเลยอะ เมื่อวานนี้11กับ8เลยนะ8เลยนะคะน้อง80ไหม หรือว่า1185เนาะ ก็มาเหมือนกันนะก็เข้าเหมือนกันเนาะ85เนาะ1เราก็มีเนาะ แต่พี่ก็เด่น148ให้นะวันนี้เนาะ เข้าใจแล้วทีนี้เดี๋ยว พรุ่งนี้จัดให้ ลาวกาชาดเราเอาฮานอยมัดรวมไปเล่นดีกว่าไม่ต้องคิดมากแล้วทีนี้เข้า อย่างเช่นลาวสตาร์วันนี้นะ12ไปเข้าอะไรนะ เยอะเลยนะวันนี้12นะ12ไปเข้าอะไรมั่งไม่รู้พี่ก็จำไม่ได้เนาะ ลาวสตาร์ของเราเนี่ยนะ ลาวสตาร์วันนี้ของพี่ก็เข้า4เนาะ14เนาะ โอ้ยถ้า214ก็แตก3ตัวแล้วค่ะ เสียดายเนาะ อ่ะพรุ่งนี้ลองดูสักตั้งว่าจะเข้าไหม2พี่ตามมาหลายงวดแล้วนะ2นะ3งวดแล้วนะ2 7นะ7นี้เว้นวันนี้ไม่ตาม เมื่อวานซืนนะตะเมื่อวานนี้ตามไม่เข้าอ่ะวันนี้มา เจอกัน72พรุ่งนี้เรา เอา72เน้นๆเลยเนาะปังปังไปเลยเรา เนาะ3เด้งไปเลยเนี่ย ขอให้มา72นี่072 172 572ได้หมดเลย นะ ให้รวยๆปังๆไปเลยนี่ตามนี้ค่ะ3ตัวเนาะส่วนฮานอยมัดรวมของเรา เสียดายผุดๆนะไอ้05นี่ก็มีนะไอ้ลาวกาชาดเนาะแต่พี่ทำเพิ่งเสร็จไงแต่ก็เสร็จ แต่มันไม่ทันหรอก เสร็จอีตอนหวยใกล้ออกแล้วแล้วจะให้พี่ลงยังไงเนาะก็ในเมื่อลงไอ้นั่นไปแล้วอะ ลงของดาวไปแล้วลงดาวเลยให้ลาววีเพราะปกติเขาจะ ไปลาวในนั้นลาวกาชาดเพราะปกติเขาจะมาอย่างนั้นไง นะคะน้องๆ ปกติแล้วเขาจะเข้าแต่ถ้าเข้าลาวกาชาดดาววีเราจะไม่เข้านะพี่สังเกตดูนะ เมื่อก่อนนี้เข้าลาวกาชาดดีจังเลยทีละ3ตัว3ตัวแตก2ตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่มาเล่นดาววีจะไม่เข้าค่ะน้องๆเอาวันนี้ สังเกตดูกันแล้วกันว่าจะเข้าไหม ดาววีของเรานะ อุ้ยอันนี้ฮานอยเนาะมาคุยเรื่องดาววีสิละ อันนี้ฮานอยค่ะฮานอยมัดรวมดาววีพี่ลงไปแล้วเนาะ ตามนั้นนะคะน้องๆค่ะ อันนี้ เนี่ยใช่ไหม พี่ไม่ชอบเลยมันเป็นเลขเก่าเลขเก่าเลขเดิม แต่พี่ทำได้เงี้ย แล้วพี่จะทำยังไงอะ ทำยังไง โอ้ยตายละตายละ ตายละตายละ มันแก้ไม่ได้แล้วเพราะว่าพี่ไม่รู้จะเอาตัวไหนมาลงเนาะถ้าพี่จะไปไอ้นี่เนาะ ถ้าพี่จะไปสุ่มเนาะพี่สุ่มไม่เป็นละ เนาะ สุ่มก็เหมือนกับเดาอะถ้าเราเดานะถ้าเลขไม่เข้านี่ก็โอ้โห เราก็แย่เหมือนกันนะเพราะเราก็เล่นเหมือนกันเออใช่ไหม ถึงพี่เล่นพี่เล่นบาทสองบาทนะคะน้องๆไม่ได้เล่นเยอะหรอก เดี๋ยวเล่นเยอะเดี๋ยวก็เปลืองงบเราเนาะอันนี้แค่แนวทางนะคะน้องๆอย่าไอ้นั่นมาก นะ ซื้อให้ถูกกฎหมายนะคะ จะผิดกฎหมายเนาะ เดี๋ยวมีอัศวินล่าเราเนาะ โอ้ก็พูดไป ขำๆค่ะน้องๆ อันนี้นี้ที่พี่เปลี่ยนสีเพราะกลัวเพราะพ่อหมึกมันจะหมดไงมันไม่ชัดแล้วไงพี่ก็เลยสีแดงมาลง ไม่ใช่ว่าจะปังจะเฮงอะไรนะ ขอให้ปังปังเฮงเฮงทุกสีนะคะน้องๆค่ะจะได้แบบ ไม่ต้องเลือกสีเนาะ <laughs> อันนี้ฮานอยมัดรวมของเรานะพรุ่งนี้นะ เล่นได้หมดนะคะ ทุกหุ้นทุกหวยนะ เริ่มตั้งแต่คืนนี้เลย อ้าวคืนนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะมีแต่ดาววีของเราดาววีของเรา ก็คือดาววีของเราคือไม่เกี่ยวกับอะไรแต่นี่ทุกหวยทุกหุ้นไงพรุ่งนี้ หุ้น V หุ้น VIP หรือว่าอะไรถ้าน้องๆไม่มีเล่นก็เอานี้ไปเล่นนะคะเนี่ย ยิงรูดฟันเก้าไปเลยฟันเก้านะพรุ่งนี้นะ ฟันเก้านะของเรานะอันนี้ลาวสตาร์จะเอาลาวสตาร์ไปเล่นก็ได้ฮานอยเอ้ยอย่างพวก นอยทีวีนอยสตาร์นอย VIP อันนี้ได้นะอันนี้ได้นะชุดนี้นะ ชุดนี้นะคะน้องๆไม่จำเป็นต้องไอ้นี่ก็ได้นะอันนี้น่ะ ทุกนอยเริ่มแต่นอยเฉพาะกิจนะแล้วก็อะไรที่เป็นนอยๆน่ะที่6ประมาณ6นอยเข้าหมดนะคะน้องๆค่ะอย่าทำไปเล่นไปนะวันนี้พี่ก็ไปดูละก็เข้านะ04ของเราเนี่ย004แล้วก็4โหปังปังแทบทุกนอยเลยอะเนาะ วันนี้เข้าปังปังเลยอะ400 405อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย45โอ้โห สุดปัง6ก็มา6ก็มาพี่ฟัน6เนาะ เข้าปกติ45นี่ก็เข้าไว้เฉพาะกิจแล้วก็มาเข้าปกติพิเศษพิเศษค่ะเข้า62เนาะ เข้า6เนาะประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะเจอกันค่ะรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ